ระวังนะ
ไม่มึงดันดันไปชนมันเลยได้ป่าวะ
ชนเลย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 มาช้าชนเลยชนเลย
มามามาไปกันมา
เลย
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปไปไปพี่ไปไป
ปืนปืนวางพี่หลัง ชนเลยชนเลย
แล้วเลยมีสติกันนะเว้ยไฟไฟกลางหัวแข็งนะเว้ยไฟกลางหัวแข็งนะ
ไม่วางไม่วางไม่นอนไม่นอนเล่นตรงกลาง
ลงเลยลงเลยลงเลยตรงอีพีเพื่อน
พอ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 
ไปลงดูอีพีลักกี้ลงดูอีพีไม่ไม่พูดแล้วอย่ากดวอ
พอแล้วพอแล้ว เลิกยิงได้นะหยองเลิกยิงได้นะเว้ยมันตกมั้งปะ
ขวาเลยขวาเลยไปขวาเลยชิวๆขวาขวา
เอ้ยหลังบ้านออกวางอีพีหลังบ้านออกหลังบ้านออกไอ้แบลลี่วางอีพีขวาหน่อยแบลลี่
หลังบ้านออกนะยิงขวาเลยยิงขวาเลย
วางขวาให้หน่อยแบลลี่วางขวาหน่อย
ขวาไปไปไป
ยิงเอ้ยไฟกลางยิงไฟกลาง
กลางเลยกลางเลยกลางเลยมันเรียกกลางเลยกลางเลย
เอาศพไปแอบได้นะเพื่อน
ยังไม่มีศพพี่ยังไม่มีศพยังไม่มี
ลมเยอะมากลมเยอะมาก ลมเยอะมากลมเยอะมาก
เอาศพมาเพื่อนเอาศพมาหน่อย
เอาตัวยืนเอาตัวยืน
เฮ้ยออกหน่อยออก
ไอ้มีตัวจมมีตัวจมบ้านเรา
มามาหลังกลับกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
โอเคโอเคกลับแล้วกลับแล้ว
เอาศพ
ยังไม่มีศพบ้าน
มีแบลลี่แบลลี่ซ่าเอ้ยมีตัวจมมีตัวจมแบลลี่ซ่าศพหน่อย
แล้วตาสีขาวปืนมันนะพี่
มีตัวจมมีตัวจมมีตัวจม
มันอ่ะ
ไอ้ปืนมันวนหลังไฟเราปืนมันวนหลังไฟอยู่
ศพหนึ่งมีศพหนึ่งมีศพหนึ่งมีศพหนึ่ง
แท็กดำแท็กดำแท็กดำ
แท็กดำแท็กดำ
พี่หมาพี่หมาพี่หมา
กลางลมเยอะมาก
หมาลงแล้วพี่หมาลงแล้วพี่กีฬาก
ลางลมเยอะมากกลางลมเยอะมากหยิบหยิบศพกลับมาด้วยเพื่อนหยิบ
ศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยไม่ได้
มันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
โดนแล้วมันโดนแล้วเพื่อนมันโดนแล้วใจเย็นนะดูดีๆนะดูดีๆดูดีๆดูดีๆมี
ไอ้ตีไม่ต้องเล่น
นะ จี ดี บี สีน้ำเงินมันนะ
มันยิงมันยิงกดกูอยู่นะ
ศพหนึ่งพี่ล้ามีศพ
ศพมาศพมากลางไฟเอ้ยศพมาหลังบ้านตรงกลางเลย
ยิงยิงพี่หมาหน่อยพี่หมาหน่อย
กลางไฟยิงเหมือนเดิมยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
เล่นไงเล่นไงเล่น
ผมยังไม่เข้า
เอ้ยปืนเอ้ยแท็กจุ่มแท็กจุ่มแท็กจุ่ม
ไอ้ช้างตก
เอ้ยสิบแปดสิบแปด limited สิบแปด limited
ฮัลโหลฮัลโหลชุบเพื่อนหน่อยชุบ
สวยสวยดันเข้าวอล
บอสตกบอสตกช่วยเพื่อนด้วยแท็กสี
สวยสวย
เอ้ยจีบีสีน้ำเงินบอสขึ้นรถได้นะบอส บอสขึ้นรถได้ผมช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอเคกลับมาหลังบ้านแล้วกลับมาหลังบ้านแล้วกลับมาหลังบ้านแล้ว
หลังบ้านกลับมาหลังบ้าน
มานี่ดีชัก
ยัดมันยัดมันยัดมัน
เฮียอะไรสัตว์
ดึงกลับดึงกลับก่อนดึงกลับ
ไปไปหมดเลยไปหมดเลย
กลับไม้หมดเลยกลับไม้หมดเลยตรงกลางกลับไม้หมดตรงกลางกลับไม้หมด
กลับมา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านหมดแล้ว
สวย
โดนแล้วเพื่อนมันโดนแล้วมันโดนแล้วกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับมาหมดกลับมาหมด
ยิงเบรกให้เพื่อนหน่อยยิงเบรกให้เพื่อนหน่อยไฟกลาง
สวย
มันมีตัวปืนปืนป่วนหลังบ้านเราอยู่ยิงจับปืนหน่อยกลับบ้านกลับบ้านแล้วโอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน ไอ้ยิงไปตรงกลางให้เพื่อนกลับเลย
เฮ้ยกูตาย เบ้ เฮ้ยชูกูก่อนกูตายไอ้เหี้ย
ดึงศพดึงศพดึงศพ ดึงศพดึงศพมาหลังสุดดึงศพอ่ะ
เอากูตายเห็นกูไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ยเพื่อนอุ้ย
มึงชมไม้ก่อนดิ
เปลี่ยนมีดหน่อยเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อยเพื่อนเปลี่ยนมีด
เฮ้ยไฟนานอยู่เนี่ยไม่ไม่หมูเนี่ย
ไอ้เอาเพื่อนอยู่เห็นเป้าเห็นเป้าอย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งแย่งกันเล่น
ที่หลังบ้านเราจะแตกกันเนี่ย
ดึงศพมาดึงศพมาเฮ้ยยิงเบรกตรงกลางหน่อยยิงเบรกตรงกลางหน่อย ช่วยคอมดิช่วยคอม
ฮัลโหลเอาศพออกจากรถหน่อยโอเคเอาศพออกจากรถเอาศพออกจากรถหน่อยโอเค
ตายสองสามรอบแล้วเนี่ยใครเนี่ย บอลระวังหลัง
ยิงกดเนี่ย ฮัลโหลเราโดนกักเยอะฝั่งบ้านเขา
เออ
ดอกไอ้เหี้ยไฟอากาศเอาโดนไปเอาโดนไปแค่นี้เดี๋ยวไหวตัดไอ้เหี้ยควาย
มาเวน
เอาเคเปลี่ยนนี่ไหวแล้วไหวแล้วมีอะไรสัตว์ เอาเคเปลี่ยนนี่
แบ๊แบ๊แบ๊ทางทางก้อนหลังก้อนหิน
ครบกูดิครบกูดิ
มันมาเติบแล้วมันมาเติบแล้ว
ไหวปะไหวปะเจอเสาที่แท้จริงไหวปะ
ไม่ไหวหรอกคุยอะไรอ่ะตายไปดิ
ไหว เจอเสาของจริงไหวปะน้องเฮีย
ตั้งนานได้แค่
เฮ้ยมาช่วยลูกพี่มึงดิลูกพี่มึงตายอ่ะมาช่วยลูกพี่มึงดิเฮ้ยพวกรีล้อเฮ้ยมึงมาช่วยลูกพี่มึงดิพี่ตีอยู่ใต้ตีนกูเดี๋ยวมึงช่วยสิไอ้สัตว์มึงไม่มาช่วยล่ะไอ้เฮีย เฮ้ยช่วยช่วยลูกพี่มึงดิลูกพี่มึงอยู่ใต้ตีนกูอ่ะพวกเฮ้ยเห็นปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นว่าอัพอัพช่วยได้ดิอัพมึงช่วยพี่ตีหน่อยดิอัพอัพน้อง
กูมาดึงกับบอส
ไหวปะ ไหวไหมไหวไหมเฮีย
วิ่งมาชูไปเร็วหน่อย
ไปช่วยเพื่อนตรงนั้นหน่อยไปช่วยเพื่อนตรงนั้นหน่อยไอ้เหี้ยคนนิ่มเลย
ชุบเร็วหน่อยชุบเร็วหน่อย
เฮ้ยเรามีฮาคีปะเรามีฮาคีปะเรามีฮาคีไหมตอบหน่อย โอเคโอเคโอเคกูเผื่อไปปล้นไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงปล้นเลยมึงปล้นเลยกูเผื่อปล้นปล้นเลยกูเผื่อปล้นปล้นเลย กูเผื่อไปปล้นไอ้เหี้ยมึงปล้นเลย
ปนเลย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 มีมีเบรกเอาใช่ป่ะมีเบรกเอาใช่ไหม
มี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 ปล้นเลยปล้นเลยปล้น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 
เฮ้ย
มันกลาง อี เอ็ม พี มันกลาง อี เอ็ม พี ไปกลางแล้ว
เอารถมาใกล้ๆกันดิเอารถมาใกล้ๆกันดิ
มันกลาง อี เอ็ม พี
มาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเพื่อนเราเผื่อกดบน
เออไม่เป็นไร
ไม่ปน ปนไง
มีอาชีพใจเย็น
เดี๋ยวมี เอส ซี อีกใจเย็น
ปนเลยปนเลยกูเผลอปนปนไอ้เหี้ย
กว่าจะหมดกว่าจะหมดนานนะเว้ย
ฮัลโหลพี่
ไม่ไม่รอเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเอารถเอารถเอารถมาเซ็ตตรงนี้เอารถมาเซ็ต
เซ็นรถ lk เซ็นรถเซ็นรถ
ใจไหมเอ้ยเอาเอาเราไม่ใกล้ศพ
ฮัลโหลรถรถกูบักขึ้นเถอะ
ไอ้หมอมาขอศพโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย
หมอมาไปกรมตำรวจอีก เอารถ
ไม่ไม่ไม่ต้องบัฟแล้วมึงเตรียมรถแล้วก็ห่อเลย
หมอไม่ดูรักจังวะงงว่ะอยู่ไหนละ
อี พี ยังไม่หมดอ่ะดิ
เตรียมรถหน่อยเตรียมรถหน่อย
ไม่เลยเพื่อนไอเรือไอซ่อมยังไม่เอ็มพีมันรถมันพังเลย
ไม่รอรอรอมึงใจเย็นรอถือศพเฉยๆมึงฟังกูไปถือศพแล้วก็ไปที่ตรงรถ ไม่มึงไปถือศพแล้วบันที่ตรงรถดิ
ไม่เอางี้เอ้ยง่ายๆมึงถือศพไปที่วง อี เอ็ม พี เลยเพื่อน
เออ
ถือศพไปที่วง อี เอ็ม พี ถือศพไปที่วง อี เอ็ม พี เร็วๆกลับมาถือศพไปที่ อี เอ็ม พี
มาละมาละมาละ
อย่าลืมกินไอติมมาด้วยนะเพื่อน
ศพมันเยอะกว่าเราป่ะมึงเอาศพชายก่อนเว้ย
ศพมันเยอะกว่าเรานะเช็คให้ดีนะ
เฮ้ยถ้าถ้าศพมันเยอะกว่าเรามึงเอาศพชาย
เอ๊ะเอาตีเพื่อนกูมาดิเอาตีเพื่อนกูมาดินี่มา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 โอ้มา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 เดี๋ยวเพื่อนกูจะเหงา
พี่รอบ
เฮ้ยแต่ไฟสูสีจัดเลยเฮียกูหวั่นเลยอ่ะไฟโคตรนานไอ้สัตว์ ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ข้างนอกมึงขับมาใกล้ๆขอบวงให้หมดเลยเร็วๆเร็วๆก่อนที่ตำรวจจะมา
ไม่ไม่มึงหยิบศพเหลือเอาไปทยาเข้าวงก่อนแล้วค่อยมาเอาของตัวเอง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วซ่อมรถเลย
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยเร็วๆถือศพก่อนนะถือศพให้เขาก่อนถือศพให้เขาก่อนเพื่อน
กูกลางกูกลางนะ
ตำรวจยังไม่มาตำรวจ
มาตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
มาคันเดียวเองใจเย็นดิคันเดียวเองใจเย็นใจเย็นใจเย็นคันเดียวเองรอมาเยอะกว่านี้ก่อน
แคมดาวแคมดาว
แต่พวกมึงต้องไวหน่อยนะแม่มึงโดนไอ้นี่นะเฮ้ยใครเอาตีไปอ่ะ
มึงฟังกูมึงถือศพทุกคน
เร็ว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 
กลาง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 
กดห่อไปแล้ว
ห่อเลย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 
ออกออกออกเลย
รีบออกเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจดักรีบออกเลยดู เล่นลายเข่านะเว้ยเล่นลายเข่านะเว้ยเล่นเน้นเน้นเข่านะอุ้มหลบจีไปเรื่อยนะ
มอศพหน่อย